ถ้าคุณเป็นนักลงทุนสายเทคนิคที่อยากเข้าใจพฤติกรรมของราคาหุ้นให้เร็วขึ้น หนังสือเล่มนี้ อ่านใจหุ้นทำกำไรใน 1 นาที โดยคุณณัฐวุฒิ รุ่งวงษ์คือคำตอบที่คุณไม่ควรพลาด หนังสือเล่มนี้ไม่ได้พูดแค่เรื่องกราฟเทคนิคแบบทั่วไป แต่เน้นการเข้าใจจิตวิทยาตลาด และการตีความพฤติกรรมของนักลงทุนผ่านกราฟ 1 นาที ซึ่งเป็นกรอบเวลาที่เร็ว แต่สามารถให้สัญญาณได้ชัดเจนถ้าเรารู้วิธีมอง คุณณัฐวุฒิถ่ายทอดจากประสบการณ์ตรงของตัวเอง พร้อมเทคนิคการดูแท่งเทียน รูปแบบกราฟ และพฤติกรรมของราคาในจังหวะสำคัญ เช่น จุดกลับตัว จุดเบรก หรือแม้แต่จุดที่นักลงทุนส่วนใหญ่หลงผิด สิ่งที่ผมชอบมากคือการอธิบายแบบเห็นภาพ ใช้ภาษาง่าย เหมาะกับทั้งมือใหม่ และคนที่เทรดมาระยะหนึ่งแล้ว หนังสือเล่มนี้ไม่เน้นท่องจำสูตร แต่สอนให้เราอ่านใจตลาดและเข้าใจว่าราคากำลังบอกอะไรเราอยู่ ถ้าคุณกำลังมองหาเครื่องมือในการเทรดระยะสั้นที่ใช้ได้จริง และเข้าใจง่าย เล่มนี้ตอบโจทย์มาก ลองอ่านแล้วฝึกตาม รับรองว่าคุณจะมองกราฟเปลี่ยนไปเลย อ่านใจหุ้นทำกำไรใน 1 นาที ไม่ใช่แค่หนังสือเทคนิค แต่มันคือแนวคิดที่ช่วยให้คุณเทรดด้วยความมั่นใจมากขึ้นครับ